สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของ ที่เราเห็นข่าวทั่วไป เช่นเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ ผู้ต้องหาแล้วก็มานั่งแถลงข่าว บางรายก็หนักถึงขนาดว่า เอาป้ายแขวนคอเขาบ้าง เอาป้ายมาติดชื่อเขาบ้างว่าเนี่ย ว่าเป็นผู้ต้องหาบางทีเป็นคดีที่ดังมากแล้วสื่อเองเนี่ยสมมุติว่าก็มีคดีที่แบบ กระทบกับความรู้สึกด้านจิตใจของสังคม เช่นคดีข่มขืน คดียาบ้า คดี ฆ่าโดย ทารุณโหดร้ายอย่างเงี้ย พอจับผู้ต้องหามาได้ ก็เอามานั่งแถลงข่าว เอาป้ายแขวนคอเขาบ้าง เอาป้ายมาติดป้ายชื่อไว้เขาบ้าง คือสื่อก็นำเสนอว่าพ่อเป็นใครลูกเต้าเราใครเรียนหนังสือที่ไหนอะไรบางทีมันก็เกินเลยไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เราต้องคุยกันเพราะว่ามัน สิทธิของผู้ต้องหาเนี่ยเราต้องได้รับการคุ้มครองในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอข่าวต่อสื่อมวลชน เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยตามคำนิยามในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา2 อนุ 2เนี่ย ก็หมายความถึงบุคคล ที่ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิด แต่ยังมิได้ถูกฟ้องต่อศาล นั่นหมายความว่ากระบวนการเขายังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เพียงแต่เขาไปจับว่าพยานหลักฐานเบื้องต้นนี่เชื่อว่าคนนี้เป็นผู้ต้องหาเข้าไปจับมา แต่ว่า ก็ยังไม่ถึงกระบวนการที่จะไป ขึ้นศาลไปถึงอัยการอะไร แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เอามานั่งแถลงข่าวแล้ว ถ้าสมมุติว่าคดีนั้นเนี่ยที่จับผู้ต้องหามาแล้วเขาก็ ศาลยกฟ้องว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ก็กระทบสิทธิ์เขาแล้วเขาเสียหายแล้วตั้งแต่วันแรกที่ลงหนังสือพิมพ์แล้วก็ลงสื่อต่างๆทางทีวีนั่งออกแถลงข่าว ญาติพี่น้องก็เสียหายหมดแล้วนะครับ ลูกเมียอะไรก็เสียหาย อีกทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี่ก็บัญญัติหลักพื้นฐานในการประกันสิทธิของผู้ต้องหาไว้นะครับ ว่าในคดีอาญาเนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด ก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ อันนี้ก็ชัดเจน นะครับ นอกจากอยู่ในประมวล กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็บัญญัติหลักพื้นฐานในการประกันสิทธิของผู้ต้องหาไว้นะครับ ส่วนในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็มีประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดี ก็ได้วางแนวปฏิบัติในการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหรือแพร่ภาพไว้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าอยู่ในลักษณะที่ 30 ข้อ 1 วงเล็บคอนี่ฮะเขาก็ห้ามมิให้ผู้มีหน้าที่ในการให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าวให้ข่าวในคดีที่อยู่ระหว่างการสืบสวนหรือสอบสวนยังไม่เสร็จ หรือในเหตุการณ์หรือเรื่องราวซึ่งถ้าหากเปิดเผยต่อประชาชนอาจเป็นแบบที่บุคคลอื่นจะถือว่าเป็นตัวอย่างในการกระทำขึ้นอีก ซึ่งการกำหนดเรื่องการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนไว้เนี่ยก็ไม่ควรนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวหรือแพร่ภาพต่อสื่อมวลชน โดยเฉพาะผู้ต้องหาที่ให้การปฏิเสธนะครับ เว้นแต่ที่มีคดีพยานหลักฐานของกลางถ้าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ก็อาจจะนำมาแถลงข่าวได้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะหรือต่อราชการ ในประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีนี้ก็ยังระบุนะครับว่าห้ามมิให้ทำป้ายชื่อแขวนคอผู้ต้องหาและนำมาออกแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหรือแพร่ภาพ ซึ่งแต่ว่าที่สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าบางทีการเกินเลยในการ กระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์นี่ค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้า ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยศาลตัดสินแล้วว่าเขาไม่มีความผิดเลยเนี่ย ใครจะเยียวยา กับเขาในความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ตระหนักเรื่องนี้นิดหนึ่งคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งฝ่ายเจ้าหน้าที่เองหรือฝ่ายของสื่อมวลชนเองนะครับอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีก็ได้ให้ความคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหานะครับในการนำออกสื่อไว้อย่างชัดเจนแม้จะมีข้อยกเว้นบางประการ แต่ก็อย่างว่าแหละครับมันก็เป็นดุลพินิจของตำรวจบ้างในบางกรณีนะครับแต่ว่าต้องฝากเอาไว้นิดหนึ่งว่า ถ้า คือต้องระมัดระวังในการนำเสนอข่าวนะครับทั้งสื่อมวลชนและทางเจ้าหน้าที่ที่จะแถลงข่าวครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับครับ